คาโบนาร่านะคะทุกคน อันนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าจัดใส่จานมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้อันชีสนะคะทุกคน สำหรับคนที่กินชีส กินเนย กินครีมอะไรประมาณนี้นะ อันนี้มันจะรสมันๆมากกว่านะ ออกเค็มไปแล่มไปแล่มจากอันเบคอนนะคะ เค็มมัน มันจะเป็นรสชาติแบบนี้ค่ะ รสชาติเค็มมัน <laughs> แล้วก็หอม กลิ่นหอมของอันเครื่องเทศนิดๆหน่อยๆนะคะ เราจะใส่นำทำให้ลูกสาวกิน เป็นแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย คาโบนาร่า เค็มๆมันๆนะคะ ไม่เค็มมาก ปะแล่มปะแล่มนิดหน่อย นัวๆมันๆ มันจะเอารสชาติมันมากกว่านะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลย จัดใส่จานเสิร์ฟเลยจ้า มาจ้า ผัดสปาเกตตี้กันนะคะทุกคน สผัดแบบคาโบนาร่านะคะ มีเส้นสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ อันนี้ชีสนะคะ ชีส แล้วก็มีเบคอนนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วย เดี๋ยวเอาไข่มาตอนจะให้ดูตอนทำนะคะ มาทำกันเลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้จะมาผัดสปาเกตตี้ให้ลูกเนาะจ้ะ สปาเกตตี้ให้ลูกสาวแบบคาโบนาร่านะคะ อันดับแรกเราก็ใส่เบคอนลงไปก่อนจ้ะ เบคอนแล้วจ้ะเนี่ย เราจะใส่ลงไปก่อนเนาะ จะเจียวให้มันนั่นจักหน่อยก่อน แล้วก็จั่งสิใส่กระเทียมลงไปเนาะจ้ะ กระเทียม อันนี้ชีส หัวหอมใหญ่ กระเทียมเนาะจ้ะเนาะ ก็จะไข่สองลูกเนาะจ้ะ เพื่อให้มันมีประโยชน์ในเฮ็ดให้เด็กน้อยกิน ให้ลูกสาวกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็จะมีครีมนำเนาะจ้ะ ใส่ครีมด้วยนะ เราก็จะใส่ครีมลงไปด้วย นี่ค่ะ พอว่าเจียวเบคอนให้มันอันนั่นแน่แล้วเราก็สิเตรียม แล้วก็เทียมลงใส่เนาะจ้ะเนาะ เทียมลงใส่ อันนี้เห็ดเนาะจ้ะ ดำๆ เห็ดหน่อยๆ ใส่บ่หลายจ้ะ ใส่นี่ลงไป ใส่ลงไปเลย เห็ดอีหยังเกาะเขาว่าเห็ดอันนั้น เห็ดคันตะแลนดำเห็ดมันปูดำเนี่ยจ้ะมันเป็นนั่น ที่ว่าเขาตากแห้งเอาไว้เนาะจ้ะเนาะใส่บ่หลาย นะคะมันแห้งแน่เขาก็จะเติม น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงจ้ะ แล้วก็ใส่อันนี้ลงไปเลย จะใส่พริกไทยดำ พริกไทยดำนะคะ ให้มันมีรสชาติหน่อย ใส่ครีมลงไปจ้ะ มันเหลืออยู่หน่อยเดียวจ้ะก็เลยใส่ให้มันเบิด แล้วเราก็มาใส่ชีสเลยจ้ะ ใส่ชีส เฮ็ดให้ลูกกินเนี่ยมั้ยจ้ะเฮ็ดสไตล์นะสไตล์เจ้าของเนาะจ้ะเนาะ ทำสไตล์แบบตัวเอง แล้วเราก็จะใส่อัน เกลือลงไปหน่อยนึง แล้วเราก็จะใส่ไข่ ลูกหนึ่งจะทำให้มันแตกก่อน เฮ็ดให้มันแตกก่อนใบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดให้ลูกสาว ทำในสูตรของตัวเอง ถ้ามีเห็ดแชมปิญญองใส่ก็อร่อยนะคะทุกคน เห็ดแชมปิญญอง ก็มาใส่อีก ลูกหนึ่ง แล้วก็จะเอาชีสใส่ลงไปตรงนี้ เกลือหน่อยนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวปิดฝาไว้แล้วมาดูอีกทีนึง นี่เลยค่ะ น่าทานไหมคะ อันนี้สปาเกตตีนะคะทุกคน สปาเกตตีคาโบนาร่า อันไม่มีพาสลีย์ใส่ใบพาสลีย์นะคะ ก็ทำอย่างนี้แหละ ทำในสไตล์ของตัวเองนะคะ ทำให้ลูกสาวกินที่บ้านง่ายๆนะคะทุกคน อร่อยมาก แบบนี้ก็อร่อยค่ะ ถ้าคนสำหรับที่กินครีมกินเนยนะคะ กินครีมกินเนย